เหี้ยอะไรกันพวกมึงเนี่ย
มึงดูเสีย METHA ดิ diamond เยอะชิบหาย
โอ้มาเลยครับ
มันเอามาจากไหนก่อน
เออไปขุดมา
ขอบคุณครับเสีย
พอไหมพอไหมพอไหม
ถ้ากูเรียกมึงว่าเสีย
พอครับเสียพอแล้วครับเสีย
เกย์มึงจะว่ากูไหม
เอาไปเอาไป เออ
โอ้ไอเสียเกย์เอ้ยไอเสียเกย์ไอเสียเกย์เสียเกย์
มาครับมาครับ ไม่มีไม้เว้ย
ไอจนไอจนไอ
เอามึงด่าเสียกูจนเหรอ
เออมันไม่มีไม้ไงมันเลยจน
เดี๋ยวเสียกูเอา diamond ฟาดหน้านะ
มาดิ
ไปไปไป มาตามเราไหมอยากได้ของอะ
อ้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอไปขุดบล็อกทองนั่นก่อนเป็นเฮียอะไร
อ้า ซอมบี้ตีกูไอ้สัส
โอ้ไม่มีไม้เลยเหรอ
เดี๋ยวไปขุดให้เดี๋ยวไปขุดให้แป๊บหนึ่ง
โอเค เอามาสักแปด มีอาหารปะ
ของหรูชิบหาย เดี๋ยวไปหาให้อาหารอะตอนนี้ยังไม่มีเฮียเลย
ไอ้ซอมบี้หน้าโง่มึงกลับไปกินอาหารหมาไปนะไอ้ฟ้า เชื่อ
ก่อเพชรใช้กี่อันเดี๋ยวมันเนี่ยก่อเพชรใช้
ไอ้
อุ๊ยเสียผมขาดไปอันนึงเสีย
อ้าวขาดเหรอ
อยู่ดีมึงเรียกว่าเสียแล้วเหรอเพื่อน
ใช่เสียไปไหนอะ
ไปตายไอ้ใช่ เกิดเล่นเล่น
นี่ไม่ใช่เพชรไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
มึงเอาเหี้ยอะไรให้กูไปสิ
แล้วของกูหายไปไหนเอาอยู่นี่
เอา
เฮ้ยอยา
ไอ METHA มึงมีหีบรับเหรอไอ METHA มีของรับเหรอ
เอ้ยอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
ขอเพชรอันนึงเสีย
ไอ้เหี้ย creeper มันระเบิดใส่เวนเอ้ยแม่ง
โอเคครับ thank you หลายๆ
เกิดใหม่ไม่ได้ด้วยนะประเด็นเกิดใหม่ได้
โอเคขอเก็บกรอบเพชรกูไว้นี้ก่อนแล้วกันขอดีตัวแล้วก่อนกูไม่มีอาหาร เตชิงคุบอย่าขโมยกรอบผมนะครับ
ครับ จะขโมยให้หมดเลยไม่เ
อย่ากูต้องไปล่าเนื้อ
ออกูไม่ขโมยหรอกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนกัน
อยู่นี่ไงที่เดิมอ่ะ
อ๋อกูวางมาได้ให้แล้วนะ
เอาซอฟออกเกม
โอเคฆ่ากูฆ่ากู
หลุด
ฆ่ากูใครก็ได้
กูหลุด กูหลุดกูหลุดเพื่อนกูหลุด
โอเค เดี๋ยวกูไปหาวิธีฆ่าตัวตาย
เพื่อนกูหลุด
อ้าวเข้าใหม่เข้าใหม่
เข้าได้ เข้ามาดิ
ไม่ได้ใช่เข้าหลายรอบแล้วก็เข้าไม่ได้
ดีนะไม่ได้ hardcore ตอนนี้ไปได้โคตรสวย
เออใช่สวยมาก
อ่า
ถ้า hardcore
ตอนนั้นก็สวยเหมือนกันเจอของ enchant แต่ไอเวท้าได้ hardcore กูเลยของหายหมดเกิดใหม่ไม่ได้เลย
ตอนนั้นก็สวยเพื่อนตอนนั้นก็สวยเหมือนกันนะเฮีย TNT โคตรสวยเลยเดนไมเราเนี่ย
อันนั้นสวยจริง งดงามชิบหาย
ไอ้เหี้ย สวยจนคอมไปหมดเลย
สวยจนคอมแบบพังระเบิด
ไปไปหาของอีกไหม แต่ไม่มีอาหาร
โอเคไม่ท้าหาแร่เลยเดี๋ยวไปหาไอ้นั่นให้เนื้อสัตว์ มึงกินเนื้อซอมบี้นะ
เออจะตายแล้วเนี่ย ไม่มีอาหาร
โอเค
ตายกว่าเดิม
กำลังหาทางแม่ง